ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะปล่อยให้นูบโดนซอมบี้กัดตายครับผมนะ ลองดูกันว่าจะมีใครกดไหม อุ้ยกระจอกนะซอมบี้อะนะ โอ้โหนะฉันฆ่าได้อยู่แล้วนะ กี่ตัว หนึ่งตัว โอ้ยซอมบี้กระจอกนะฉันฆ่าได้อยู่แล้ว
โอ้โจโอ้ยนี่เนี่ยมันสมัยกระจอกเอ้ยกระจอกจริงๆเลยกระจอกจริงๆเลยเฮ้ยอ้าเอา
เอ้า ถ้าคุณไม่กดไลค์นะนูบเขาก็จะโดนซอมบี้กัดตายเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องกดไลค์ครับแค่นั้นแหละนะ นะ ไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะ ไป น้อยตื่นเร็วๆ คนอยู่นี่แล้ว อะไรกันเนี่ยนูบอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยขโนดกันเหรอ เอ๊ะก่อนเอามันต้น จบของฟรีนะของฟรีมันต้นได้ของฟรีหน่อย เออว่าไงหนู พอดีมันมีคนก่อกบฏนะเนาะพวกซอมบี้แล้วมันจะบุกหมู่บ้านนะมา มันก็ต้องแบบว่าหาอุปกรณ์นะ ใช่ใช่ในฐานะที่ลุงนะเป็นช่างตีอาวุธนะ มันต้องจากการนิดนึงเฮ้ยไหนดูซิมีอุปกรณ์อะไรมั่งในจังหวะนี้นะลุงขอขายของเลยแล้วกันเนาะขายของ ขายด้วยเนื้อซอมบี้นะลุงจะเอาไปให้แม่หมดแล้วนะ โอเค อันนะอันแรกนะฟรีนะโอเคชิปเออเดี๋ยวมันต้องมีโล่ด้วย จบครบครัน เฮ้ย ซอมบี้มันมาตอนเช้าได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยโล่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 เออพอได้อยู่อ๋ออะอ๋ออ๋อดีนะเสร็จหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปต่อแล้วนะรู้สึกว่าซอมบี้มันจะตายหมดแล้วนะ โอ้โห เห็นบอกว่ามันจะส่งมาสักประมาณสักสามด่านนะ เออดีนะมีโกเลมมาช่วยนะ ดีนะมีโกเลมมาช่วย ต่อไปฮึบฮึบชึบฮึบเอออ๋ออ่าเออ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 ชึบเออเออเออจบเคลียร์นะฮะจบเคลียร์ได้เนื้อซอมบี้มา45 ห้าอัน โอ้โห อ๋อรู้สึกว่าด่านที่หนึ่งนะจ๊ะ มันต้องใช้เนื้อ45 5อัน เนื้อประมาณ10อันนะ ได้เลยครับลุงสมิธ ชึบชึบ อ่ะ นี่ขอนด้านเนิน OP ชุดเกราะเพชรครบ ชึมชึมฟันได้ด้วยเออปึ๊บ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  นี่ texture แบบเก่าๆเลย นะแต่เมื่อเล่นนานมากว่าจะหมดมา พอได้เลยอีกเนาะยาวนาน เฮ้ยมันบุดมาแล้วงั้นต้องฟันมาก่อนแล้วแหละเฮ้ยมันเกินเนาะ ชึบชึบ เออเออเฮ้ยตัวเดียวมันเก่งจัง ต้องกินหน่อยแหละ จบ เฮ้ย มาแล้ว พัดตบหลุมฟันตบหลุมปึ๊บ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 โอ้โห เอ้ยตัวนี้เก่งเก่งมากเฮ้ยตัวนี้มันเก่งอะ พัด เออรอตบหลุม นะ งั้นต้องใช้วิธีนี้แหละ เดี๋ยวรอแป๊บ มาเลยจังหวะนี้แหละเรายิงธนู เออ เวรนะเวรกรรม แล้วผมจะทำไง มาดูกันเซิร์ฟ ค่อยๆต่อบอลลงมา ฟันไม่ถึง งั้นเราก็ต้องต่อบอลลงมาอีก ชึบ จบเลย มันเหลือตัวเล็กนะที่คนเราฟันไม่ถึง ลงไปฟันได้ เอ้ยมันอยู่ไหน เดี๋ยวนะมันอยู่ มันอยู่ทางนี้ อึ๊บ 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 เฮ้ย มีตัวใหญ่มาด้วย ตอน กระโดดฟัน กระโดดฟันมา แล้วทีนี้เราก็ต้อง ใช้ธนูในการสอย อึ๊บ ชึบ โซ่เฮ้ยมาตัวใหญ่มา ดับเล็ด ฮึบ ดับเพชรชึบ ชึบต่อไป เออ โอ้โห ถ้าต่อมาให้นิดนึงนี่ผมตายได้ เชิบ แล้วก็ ธนูยิงระยะใกล้ โอเค หมดแล้วปะ เฮ้ย มันตามมาเต็มเลย อึบ เอ้ย โอ้โห นี่นะ ผมมีเกราะเพชร มันมาอีกแล้ว โอ้ย ตัวล้ม เอ้า โอ้โห ตัวดุ เอ้า โกเลม โอ้โห ไอตัวนี้เก่งมาก แต่ผมก็ต้อง จัดการ สู้กับมันตัวๆเลย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ระดับเพชรฟัน ฟัน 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 โอ้โห นี่นะ แล้วก็ต้อง นี่ ผมจะมีบอสเหลือ ผมมีบอสเหลือใช่ไหม ผมก็ต้อง ชึบ เฮ้ย ชึบ เป็นก็ อ่ะ โอ้ เฮ้ย โอ้โห เสร็จเลย มาต่อเลยอยู่แถวบ้าน เชิบ ดีนะ ผมมีไอรอนโกเลมมาช่วย โอ้โห นะ หมดแล้วเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องเศษไปแถวไอรอนโกเลมเยอะๆแล้ว ตัวนี้อะเยอะๆ เฮ้ย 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 เอ้า จะวิบสนิท เป็นกับแล้ว ชึบ เนี่ย ผมจะปิดไอ้นี้เอาไว้ จบ ฮึบ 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 เฮ้ย อ๋อ โอ้ ตาย ตายแล้ว ไม่ ผมไม่ตายง่ายๆ ชึบ โอเค ชึบ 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 จบ มาดูกัน จะมีใครมาติดกลับไหม เชิบ กระโดด กระโดด อ่ะเอาฟันไปถึง ธนู เชิบ อึบเชิบ โอเค น่าจะหมดแล้ว ตัวจะมาสนไหมนะครับคนรุน อันนี้คือรอบสุดท้ายละ ไหนดูที่ผมได้เนื้อ โอ้ โอเค รับชุดต่อไปเลย ได้เลย มีขวานด้วยครับชุดต่อไปอ่ะ ไม่ดิเนี่ยชุดโหดสุดที่รุนทำละ เปลี่ยนชุดเกาะ เออชุดเกาะดี นะขอดีเลย ไหนดูดิรอบนี้มีอะไรมั่งเนี่ย รู้สึกรอบนี้จะ เฮ้ยซอมบี้ฮัทเลยเหรอ อ๋อ สิบปุ๊บจึ๊บปุ๊บ โอ้โห ปุ๊บปุ๊บนี่ ชึบชึบชึบโอ้ ฟันโอ้โห จะตาย ฮิวฮิว ฮิวโอเคฮิวเสร็จก็ กระโดดฟันโอ้ย ฟันธรรมดาเลยย่อ อึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ เวนกลัม knight 360ขอเปิดโปร Iron Golem เพชร SP 200ครับผม นี่ แล้วก็นี่ มาเลย โอ้โห เยี่ยม สำหรับคลิปนี้นะขอจบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สวัสดีครับ